สามเสนบางซื่อดีเซนเปล่าอีกหนึ่งหัวสองร้อยสองออกมาสี่ศูนย์ครับ ตีดีเซนเปล่าสามหัวไปก่อนนะแล้วจะตามด้วยดีสองศูนย์สอง ดีเปล่าสามหัวออกกรุงเทพมาสามห้าดีสองร้อยสองออกมาสี่ศูนย์
มามามาใกล้ตี
ดีเซนเปล่าสามหัวก่อนแล้วก็จะเซนดีสองร้อยสอง
ดี โอ้
ครับ
ไม่ได้เอหลังเลยว่ะ
<laughs>
บ้านถือว่าเซอร์หรือเปล่า
ครับเปล่า
เอหลังปุ๊บดีเซนเปล่าออกปั๊บ
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดีเปล่าพี่ยาวผ่านสามสิบหกเลยนะพี่นะ
เนี่ยไอดีเซนเปล่าสามหัวไปเนี่ยกลัวมันจะกลับอีกกันเนี่ย ไอสองร้อยสองไม่เท่าไหร่หรอกไอดีเซนเปล่าสามหัวนี่มันกลับมาอีกอ่ะ
ไว้หัวได้กลับอ่ะ
เออ <laughs> น่าจะกลับเลย ไปนิดภูมิซื้อไม่ถูกเลยเอาเลขไหนดีวะ หลายเลขจัง
ไอ้ ขอเบอร์หน่อยน่าจะชัดกว่า ว่าไงแท็กซี่
เอาเลขไหนดีมีหลายเลขมากเลย
พี่ผมขอเบอร์โทรหน่อย
เบอร์ใครอ่ะ
พี่จะขอเบอร์โทรหน่อย ขอเบอร์จะคุยเรื่องเวรนี่แหละ เอาเอาเดี๋ยวไอ้ พรุ่งนี้ผมเข้าเวรเช้าไงพี่ต้องไปแทนผมนะ ผมได้เบอร์
ที่
ใช่ใช่ใช่ไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวจะได้บอกผู้เวรผม เอาไม่มีปัญหาก็ดีพรุ่งนี้เข้าเช้านะ ครับครับเข้าเช้าเพชรบุรี เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่วันที่สิบเก้านะ
เจเลเตรียมตัวดีเซนสามหัว
อยากเข้าวันที่สิบเก้านะพี่ ครับครับครับผม
นิฟดีเซนอีกหัวเลยนะนิฟ
จอดหน้าเสาแล้ว
อ๋อดีปล่อยมาเลย กำลังผ่านแล้ววิธีแล้ว ทีนี้ลงสามเสนเศษสี่เหลี่ยมน้ำมันบางซื่อดีเซนเปล่าสามหัวไปครับ ดีเซนเปล่านครชัยศรีเรียบร้อยเลยครับ ดีเซนเปล่าสามหัวนครชัยศรีเศษสิริปิดตรงตุ้มเราเข้าเขาออกเขียวรับเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองไปครับดีเซนเปล่า
สี่ได้สามเซนตลอดบางซื่อดีเซนต่อไปครับ
เจริญพาที่ดี
จินดา สามเสนตลอดบางซื่อดีเซนต่อ
สี่ศูนย์สี่สี่ วัดชัยศรีหน้าสถานีดีเซนเปล่า สามหัว สี่ศูนย์สี่สี่ สี่สี่หนึ่งสามสี่ตองห้าสี่ศูนย์สี่สี่ สี่สี่หนึ่งสามสี่ตองห้าสามหัวผ่านไปสี่สี่ครับ จดทันไหมบางซื่อ เลขหน้าสี่ศูนย์สี่สี่คันกลางสี่สี่หนึ่งสามคันท้ายสี่ตองห้า
สี่สองห้าสี่
ไปสี่สี่นะบางซื่อดีเซสามหัว
ได้ละ
หลายเลขจัง
ไอ้สี่ศูนย์สี่ต้องกลับไป
<laughs> I don't know ถามญาติเลยถามบางซื่อเลย
ที่สุดนี่มันต้องกลับ